สวัสดีพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะทำหัวมะขวิดนะครับ นี้ได้มะขวิดมานะครับ สั่งมะขวิดมาจากใน Facebook นะครับแปดกิโล แบบยังไม่ แกะเนื้อนะครับ เอามาแกะเนื้อเองนะครับ เดี๋ยวก็มาดูครับว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะครับ ไปครับ มาดูส่วนผสมกันเลยครับ ก็นี่ครับลำละเอียด ตรงนี้ก็ประมาณสิบห้ากิโลครับ เราใช้ประมาณ สิบกิโลนะครับ แล้วก็แยมโลครับ แยมโล อันนี้เป็นของอาชีครับ น่าจะเป็น ช็อกปนกับ บัตเตอร์นะครับ หนึ่งสองสามสี่สี่ถุง สี่ถุงก็ประมาณ สองกิโลครึ่งนะครับ ก็น้ำตาลครับ อันนี้น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งถุง ประมาณหนึ่งกิโล มะพร้าวอบแห้ง แล้วก็ มะพร้าวครับมะพร้าวประมาณ สองกิโลครับ แล้วก็มะพร้าว กะทิหนึ่งขวด อาหารไก่ครับ อาหารไก่เล็กยี่สิบบาท แล้วก็ ต่อมาก็เป็นขนมปังครับ ขนมปังห้าถุง ห้าถุงตกประมาณ สองกิโลครึ่ง นะครับพระเอกของเราครับ มะขวิดครับ ผมคัดเอา คัดเอาเม็ดออกแล้วนะครับ ประมาณห้ากิโลได้ครับ แล้วก็สุดท้ายก็ กากน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวมาดูการผสมกันเลยครับ มีแมวดำด้วยครับ น้องโอลิ โอลิเข้ากล้อง มาช่วยผสมครับ เริ่มใส่เลยครับ เอาลำก่อนครับเราจะเอาลำกับลูกใส่กันก่อน ลำก็ ใส่ไปเลยครับ ครับ ดูครับตั้งดูก่อน ประมาณสิบกิโลครับ ห้า สี่ครับ ประมาณสิบกิโลครับ รอมะขวิด โอ้สิบห้ากิโลครับ นะครับ หกสิบห้า นี่ครับ เราจะเอา เนื้อมะขวิดกับลำ ผสมกันก่อนครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ เอาส่วนผสมอื่นใส่แล้วก็ไปปั่นครับ แต่นี่เดี๋ยวเอาลำมะขวิดใส่กันก่อนครับ กับลำเข้ากันก่อนครับ ลำสิบเนื้อ ห้ากิโลนะครับ เข้ากันก่อนเดี๋ยวเราจะไปปั่น คนครับ มันเยอะครับคนใหญ่ ฟังนะครับ โอ้โห สามถุง สามถุง หมู ครับห้าถุงนะครับ ก็จะเป็น นี่จะเป็น มะพร้าวนะครับ มะพร้าวสองกิโลครับ มะพร้าวอบแห้ง แห้งหนึ่งถุง น้ำตาลมะพร้าวนะครับ บางคนอยากเอาไปละลายก่อนก็ได้ครับแต่ผมเอาแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ยำโลครับยำโลสี่ถุงครับ หัวอาหารไก่น้อยนะครับ อันนี้ประมาณกิโลนะครับยี่สิบบาท เอาเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามานวดให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็เอากากน้ำตาลใส่ ครับ เดี๋ยวผสมกันก่อนครับ นะครับเดี๋ยวผสมกันให้เข้ากันก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเหลือเหลืออย่างครับ นี่ครับอันนี้กะทิ ใส่ไปเลยครับหนึ่งขวด นี่ขวดละ สามสิบแปดบาทนะครับ ใส่ไปเลยครับ ครับ ก็ผสมให้เข้ากันแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็จะไปปั่น ใส่เครื่องปั่นดูครับถ้าปั่นได้ก็จะปั่นครับถ้าปั่นได้ก็เอาแบบนี้นะครับ ให้เข้ากันดีๆนะครับแบบนี้ครับต้องใช้เวลานานหน่อยครับ เดี๋ยวก็ถ้าผสมเสร็จแล้วก็เราจะเอากากน้ำตาลใส่นะครับ ใส่กากน้ำตาลนะครับ เพื่อให้เหยื่อเราไม่ขึ้นราครับ ใส่ไปเลยครับ โอเคครับ เข้าเข้ากันนะครับ เหนียวเหนียวหน่อยครับ ใส่กากน้ำตาลกันเหยื่อเราขึ้นราครับ กันเหยื่อเราเสียครับ คลุกเข้าให้เข้ากันก็จะไปปั่นครับ ปั่นแล้วก็จะใส่ถัง ฝาให้แน่นครับ ทิ้งไว้สัก หกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับ มือเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาปั่นกันนะครับ ปั่นดูใช้ถังปั่นนะครับ ก็ถ้าเราปั่นปุ๊บสีมันก็จะเข้มขึ้นเรามาดูการปั่นเลยครับ นี่เครื่องปั่นผมสั่นแบบใส่ได้ทีนิดเดียวครับ เพราะว่ามัน ไม่แรงครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราปั่นจนหมดถังแล้วเราจะไปอัดใส่ถังนะครับ สีต่างกันเลยครับ สีที่เราปั่นมา ปั่นเสร็จแล้วก็สีก็จะประมาณนี้นะครับ สีก็ออกดำๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเกลือใส่ตรงกลางนะครับ สามถังเลยครับ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็ซีลปาก เอา เทปใสปิดปากอีกทีนะครับ ก็ จะประมาณนี้ครับ หรือน้าๆคนไหนก็ใส่ถุงแล้วก็มัดยาง ใส่เกลือก่อนก็ได้ครับ ใส่เกลือแล้วก็มัดยางแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาเสร็จก็ก็ยังไงก็ ลองไปทำดูครับนะ คลิปมะขวิด ตอนนี้ก็จะเก็บสักประมาณหนึ่งหกเดือนถึงหนึ่งปีก็จะไปลองใช้ดูครับ ก็มีทำไปแล้วก็มีครับ แต่มันจะหมดแล้วครับ พอดีไม่ได้มะขวิดมาก็เลยเอามาทำนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็เอา เอาถุงใส่แล้วนะครับ เอาถุงใส่ อันนี้เสร็จไปแล้วครับ เดี๋ยวนี่จะใส่เกลือให้ดูครับ นี่ครับเกลือเป็นเกลือแกงครับ เกลือแบบ เป็นห่อเล็กๆห่อแบบ ห่อแบบนี้ครับ หรือเกลืออะไรก็ได้ครับ ใส่เข้าไปในในถังครับ ตรงกลาง ใส่เข้าไปครับ เอาเลยอีก เข้าไป มานี่ครับทำเหมือนกันครับสองถัง นี่ด้วย ครับ ใส่มันกันสองถังครับ แมว ครับแล้วก็มัดถุง มัดถุงแล้วก็ปิดฝานะครับ นะครับเหตุผมที่ต้องชอบตกปลากันนี่นะครับ อาหารแมวครับต้องไปหาปลาให้แมวครับ เมื่อกี้กันน้องโอลินะครับ น้องโอลิ โอเคครับเรามัดมัดถุงนะครับ มัดถุงครับ เราก็มัดถุง ไล่อากาศออกก่อนนะครับไล่อากาศออกไล่ออกแล้วก็มัด มัดแบบนี้ครับ นี่ครับ ครับมัดเสร็จแล้วเนี่ยมาครับอันนี้ปิดไปแล้ว ครับปิดฝา ครับ แล้วก็ โอ พี พี พันครับ หรือไม่พันก็ได้ครับเพราะว่ามันมีถุงอยู่แล้ว โอเคครับ พันสักสองรอบครับ พันเสร็จแล้วก็เขียนชื่อไว้นะครับ ครับแล้วก็เก็บไปได้เลยครับ นานครับ สามถังนี้ก็อีกนาน มีแต่หัวเหยื่อครับ ตาลมะขวิดผลไม้รวม เราจะทำละมุดอีกครับเดี๋ยว กำลังหาส่วนผสมอยู่ ตอนนี้สารตั้งต้นนะครับนี่ครับ นี่ครับละมุด ยังว่างจะทำให้ดูนะครับนี่ละมุดสองกิโล โอเคครับวันนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็คลิปหน้าจะทำเหยื่อตัวไหนหรือจะไปตกปลาตัวไหนก็ รอชมคลิปกันได้เลยนะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ